เอาไหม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  สิฮอดแล้ว ถึงแล้ว แต่เขาต้องมาดูตอนกลางวันเนาะเขาค่อยจะรู้ว่าแดดมันแบบ จังไหนจังสิแม่ ขอโทษค่ะ ไปกดตัดอีหยังวะ เอา เปิดให้หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อัน เนาะ มันก็แดดเนาะ
อีหยังบ่เปิดบ้านก่อนตอนนี้
ดอกใด
เอา ถือไว้ เอาไม่ได้ล็อกเด้นี่ โอ้ย
ผู้ใดมาคือบ่ได้เรา
แต่ยังว่ามันขนมันแหละล็อก
เราจะเปิดบ้านนะครับ บ้านคุณแอน
เอา อาจบ่ได้ล็อกจักหมองเดี๋ยวไปเปิดให้เอา เอาขึ้นหมดเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยเฮ็ดเอง
เอาขึ้นแล้ว นี่ไง เปิดแล้ว
นี่ไงบ้านของเรา
เปิดแล้ว เอ่อ คือตอนนี้